สวัสดีครับ วันนี้นะครับ มาพบกันอีกแล้ว วันนี้นะครับ เนื่องจากก็หายไม่ได้ไปไหนนะครับ เพราะว่า
หายไปนาน
หายไปนานอยู่นะครับ วันนี้ก็มาถ่ายคนเดียวนะครับ ผมเอง วันนี้เราจะมา challenge กันนะครับ เนื่องจากก็คลิปที่แล้ว เราไป อะไรนะ คลิปช่องภาษาอังกฤษใช่ไหม เป็นตี 3 challenge นะ ผมว่าตื่นแต่เช้าเนี่ย ตื่นเช้ามา เจอไดโนเสาร์ยักษ์ น่ากลัวมาก ผมก็เลยต้องใส่ชุดไดโนเสาร์ยักษ์เนี่ย ไปแกล้งที่ไม่นอน พี่ไม่นอนนะ ตอนตี 3เลย ไม่หลับไม่นอนอะไรอย่างเงี้ย วันใช่ คราวนี้ก็เลยนะครับ มา challenge กันนะครับ เป็น challenge ที่มีชื่อว่า Marshmallow Challenge นั่นเอง ว้าว เป็น Marshmallow มีทั้งหมด 5 รส หา 5 สีเหรอ
รสเดียวห้า
รสเชียว
รสช็อกโกแลต
รสช็อกโกแลต รสสตรอเบอรี่อะ
รสช็อกโกแลต
ช็อกโกแลตอีกแล้ว เอ้ยเอ้ยไม่น่าเลย มีแต่ช็อกโกแลตนี่แหละ เอาล่ะ มาเริ่ม challenge กันนะครับ ไม่ใช่แค่ปิดตา 5 สีนะครับ เป็น challenge กินเร็วๆนะ บอกว่าต้องกินอะไร ถ้าเป็นแพ้ เราต้องปะแป้งและบอกว่าไม่เตือนนะครับ ถูเอ้ย เอาล่ะ เรามาเริ่มเกมกันเลยนะครับ ไม่ใช่ไม่มีแค่รอบนะครับ เป็นแค่กินอยู่นะครับ จะกินให้หมดเลยนะครับ เอาล่ะ ตอนนี้มาเริ่มกินดีกว่า 1เอาล่ะ สัญญาก่อน 5 4 3 2 1 let's go Yeah yeah กูดู อย่าเลอะนะ อย่าเลอะนะ กี่นาทีกับการกิน2 นาที 2 นาที ทีที่2เหลืออีก1 นาที 30 วินาที อร่อยเลย ไม่ไหวเลย เหลืออีก50 วินาที เร็วเร็วเร็ว เร็ว โอ้ เบะ ว้าว เหลืออีก30 วินาทีคุณต้องกินให้หมดแล้ว ตายแล้วเนี่ย10 9 8 7 6 5 4 3 2 1หมดเวลา เรามาตรวจกันหน่อยนะครับว่า มีกินไมดี้มัชเมลโล่อีกกี่ลูกกันนะครับ3 ลูก1กินหมดแล้ว2กินหมดแล้ว3กินหมดแล้วแต่2 1ยังไม่กินอะไรเลย สงสัยจะต้อง เป็นไม่ได้แล้วโหดไม่ได้เลย ไม่เป็นไรคลิปหน้าเราจะมาบทลงโทษกันใหม่ คลิปหน้าสวัสดี สวัสดีครับ